เอาครับ สวัสดีครับ นี่คือรายการอุกาบทีวีผมอุกาบนะครับผมวันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ เรามาทำอาหารกันนะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำข้าวต้มจากเศษเดนที่เหลือนะครับ ก็จะมีแกงจืดที่เป็นอาหารเช้าเหลือไว้นะครับ ก็แล้วก็ข้าวนะฮะ ข้าวแบบ <laughs> กระปิดหนึ่งนะครับ โอเค เราจะมาทำเป็นข้าวต้มกันนะครับ โอเค อย่างแรกก็คือเอาข้าวมาก่อน อ่า ยกมาก่อน ขึ้นมาดิปะขึ้น ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาที่ตักข้าวนะครับ ตักครับ ตักครับ มือเดียวแม่งลำบากจริง ใส่ลงไปครับ ครับ ใส่ให้หมดครับ กล้องนี้อาจจะไม่ชัดนะ ใช้กล้องมือถือนะครับ แล้วก็ใช้มือเดียวในการถ่ายนะครับ กล้องไม่อาจจะสั่นนิดนึงนะครับ ขูดขูด โอเค อืม แล้วก็กลับที่เดิมนะครับ โอเค แล้วก็ นี่ <laughs> ยกใหม่ครับ เอา นี่ครับ นะครับ ครับพี่ครับ บี้ก่อนครับ บี้ นะครับ ผัก โอเค ทีนี้ก็เสียบปลั๊กครับ ปลั๊ก เสียบปลั๊กเข้าไปนะฮะ โอเค เสียงขึ้นแล้วครับ เปิดการใช้งานครับ ตั้งไปที่การต้มลดอุณหภูมิลงมานะครับ แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆนะครับ บี้คอยบี้นะครับ เพราะข้าวมันติดกันอยู่นะครับ ตอนนี้ อืม ขยับมานิดนึง โอเค ตอนนี้อุณหภูมิที่ใช้ก็คือ หนึ่งร้อย เอ้ย หนึ่งพัน เออ หนึ่งร้อยหกสิบองศานะครับ ลดมาหน่อยนะครับ โอเค เอ้ย แล้วก็อุปกรณ์ที่ผมเตรียมไว้นะครับ จัดแป๊บหนึ่งครับ อยู่ไหนวะ นี่ครับ ก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ รสหมูสับนะครับ แหม เดี๋ยวฉีกก่อน ฉีกไง ฉีกมือเดียว ชิบหายแล้ว <laughs> พักแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ ก็แกะมาม่าเสร็จนะครับ อุ๊ย <laughs> บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ ก็ อ่า บดนะครับ แล้วที่อันนี้ไว้ทำเมนูต่อไปนะครับ ซึ่งเมนูอะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็แกะผงนะฮะ มานิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ นิดเดียวพอนะครับ เพื่อให้มีรสชาติของหมูสับนะครับ อู้แม่งร้อนว่ะ <laughs> ใส่ลงไปครับ ไม่ต้องใส่หมดนะครับใส่ไปนิดนิดนึงนะครับ โอเคแล้วก็ นี่ครับคนครับ เมื่อกี้เนื่องจากพักไปน้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ อ่าโอเค อ่าแล้วก็นี่ครับ เดี๋ยว นี่ครับ นี่ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการกินนะครับ แล้วคนไปครับ เห็นว่ามันเริ่มเริ่มเหนียวนะครับ ก็คนต่อไปครับ ติดขอบขอบก็เขี่ยลงไปครับ อืมอืม โอเคคนไปเรื่อยๆครับ ต้องต้องชิมนะครับไม่ชิมมันมันอยู่ไม่ได้ครับช้อนอยู่ไหนวะ แป๊บหนึ่งนะครับ ช้อนช้อน อันไหนดีวะ อันนี้เล็กๆน่ารักอ่ะ เฮ้ย ปิดปิดดิดังแม่ง นะครับ ก็ <laughs> แดกไหวไหมเนี่ย ก็ คนไปก่อนครับ รู้สึกว่าน้ำจะน้อยไปนะครับ ก็คนไปเรื่อยๆระวังติดก้นหม้อนะฮะ โอเค เดี๋ยว โบไฟก่อน ตอนนี้มันแปดสิบองศานะครับ อ้าทำไมเสียงผมเป็นอย่างนี้เพราะว่าผมกำลังอมช้อนอยู่เพราะว่า โอ้ใส่น้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวพักแป๊บนึงครับเราขอไปใส่น้ำก่อน อ่าตอนนี้ใส่น้ำเพิ่มลงไปนะครับ เมื่อกี้พักไปนาน แม่งติดก้นหม้อครับ ชิบหายละขูดก่อน อืมคนไปเรื่อยครับ ต้องชิมครับ เดี๋ยวตักใส่ช้อน แงบ ชิมครับ อืม ต้องใส่ เดี๋ยวอยู่ไหนวะ อ้าวน่ะพริกไทยครับ พ <coughs> ริกไทยอย่างดีนะครับ เอาสนิวถลอกเลย เจ็บ ไทย ลงไปครับผมชอบกินพริกไทยเยอะๆก็ใส่เยอะๆครับ อือหือกลิ่นโชยมาครับ คนต่อไปครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ เอ่อเจ็ดสิบองศานะครับ ก็ต้มช้าๆเพราะเราเป็นคนทำอาหารไม่เป็นนะครับก็ไม่ต้องรีบร้อนครับพวกมืออาชีพคือเขารีบครับ ที่ทำให้ลูกค้ากินอะไรเงี้ยเออ เรามันทำกินเองใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ใส่ซอสนะครับ ภูเขาทองครับ พูดชื่อแม่งเลย ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร นะครับ เหยาะลงไปครับเงี้ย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 เยอะไปไม่ดีครับ ไตเสียนะครับ แล้วก็ใส่เกลือนะฮะ ลงไปนิดนึงพอครับ เพราะเกลือเนี่ยเขาบอกว่าวันนึงเนี่ยกินได้แค่หนึ่งช้อนชาเท่านั้นนะครับ อ่า แล้วคนไป ลองอย่าติดก้นหม้อนะครับ ติดทีรู้เลย อืม แล้วก็รู้สึกว่าเมื่อกี้มันจืดไป ก็ใส่ลงไปอีกครับ อืม เพราะเราใส่น้ำเพิ่มนะครับ เราต้องใส่ลงไปอีก ใส่ลงไปเดี๋ยววะ ลงไป เอ๊ะ ไม่ทันใจใส่แม่งหมดซองเลย นะครับ <laughs> เนื่องจากผมไม่ใส่พริก เพราะว่าผมไม่ชอบทานเผ็ดแบบเผ็ดพริกอะ ผมชอบทานเผ็ดแบบว่าพริกไทยมากกว่านะครับ คนไป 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 มา แหม ต้องชิม นะครับ ชิม อืม เผ็ดโคตรเลย โอ้ย แม่งเผ็ดพริกไทย อืม อืม ครับ น้ำเริ่มเดือดนะฮะ เริ่มปุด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 แล้วครับ มี ซอสหอยนางรมจะใส่ดีไหม ทดลองหน่อยกัน ผมเป็นคนทำอะไรไม่เป็นนะครับ ต้องทดลองครับ บอกตรงนี่คือการทำอาหารครั้งแรกของผมนะครับ เดี๋ยว แกะไงวะ แกะไม่ออกแป๊บนึงพักกล้องก่อนครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็แกะออกละ ใส่ลงไปนิดนึง เป็นซอสหอยนะครับ ไม่ใช่น้ำมันหอยนะครับ ใครเรียกน้ำมันหอยแม่งเชยมากครับ เพราะแม่งไม่มีน้ำมันสักหยด แม่ง เดี๋ยวพักกล้องแป๊บนึงครับ โอเคครับ เราใส่ซอสหอยไปที่เรียบร้อย แล้วก็เพิ่มไฟนิดนึง เป็น แปดสิบ องศานะครับ แหม ได้อร่อยกันแน่นอน ตอนนี้กลิ่นหอมมากนะครับ ไม่ได้หอมอะไรครับ หอม หอมผง <laughs> ไอ้ผง ผงวิเศษนะครับ ใส่อะไรอร่อยหมดนะครับ รอมันเดือดนะครับ แล้วก็คอยคนนะครับ อย่าให้มันติดก้น อืม เนี่ย เริ่มเป็นข้าวต้มแล้ว แต่ผมอยากให้มัน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ ข้าวมันแตกกว่านี้นิดนึงนะครับ อันนี้มันเป็นเม็ดๆอยู่ ใส่ไปได้ป่าวะ ไม่รู้ว่าใส่นี่ก่อนแล้วกัน เอามาชิมนะครับ กล้องอาจจะแบบว่า ถ่ายไม่ตรงกับจุดที่ผมดูอยู่นะ เพราะว่าผมดูไม่ดูที่กล้องนะครับ อุ้ยใช้ได้ เผ็ดพริกไทยมากเลยบอกตรง สงสัยใส่เยอะไปแม่ง อ๋ออยู่นี่ <laughs> หาตั้งนานอยู่ไหน อยู่นี่ อืม อืม จริงๆอยากอยากจะทำของทอดนะครับ แต่ว่าอย่าดีกว่าเราเนี่ยครับ นี่เป็นเมนูแรกสำหรับผมนะครับ ก็ถ้าทำของทอดกลัวบ้านไหม้ <laughs> นะครับ คนไปเรื่อยๆครับ รับรองอร่อยครับแหม ฝีมืออุกราฟนะครับ อืม รอให้มันแตกกว่านี้นิดนึงครับ เพิ่มไฟ เพิ่มไฟ เป็นหนึ่งร้อยองศาครับ โอ้ยเมื่อยมือเว้ย เออเริ่มปุดๆนะครับ ก็คนไปเรื่อย เพิ่มไฟครับ เพิ่มอีกครับ อุ้ย เป็นร้อยสี่สิบองศานะครับ รอให้มันแตก ข้าวมันแตกกว่านี้นิดนึงนะครับ ปิดฝาแม่งเลย <laughs> ข้าวมันจะติดก้นหม้อป่าวะ ไม่รู้นะครับ นี่ประสบการณ์ครั้งแรกก็ นะครับ ก็ มั่วๆไปครับ เดี๋ยวแม่งก็ออกเป็นข้าวต้มเองครับ โอ้ยร้อนชิบหายไม่มีพัดลม เปิดดีกว่า กลัวแม่งไหม้ติดก้นหม้อ เยอะ คนไปครับ อุ้ย ฟังเสียง ร้อนจีเลย นี่ผมพยายามมองที่กล้องอยู่เนี่ย เพราะว่ากลัวกล้องกับที่สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยมันไม่เหมือนกัน แถมกล้องแม่งไม่ชัดด้วย มองไม่เห็นเลยเว้ย โอ้ย เริ่มเดือดแล้ว เบาหน่อย ร้อยองศานะครับ ที่ผมใช้ไอเนี่ย อะไรวะ เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะ อันนี้เป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะ ที่ผมใช้ก็เพราะว่า <laughs> คือผมกลัวไฟ <laughs> กลัวแม่งลวกมือ เพราะผมโดนไฟลวกมาหลายครั้งมากครับ จนแบบว่า กูกลัวมึงแล้วไฟเอ๋ย ขอโทษที่กูไปเล่นกับมึงนะ อะไรเงี้ยครับ อืม อู้เดือดอีกอะ ตอนนี้เหลือยี่สิบองศานะครับ แค่ยี่สิบองศากูกลัวมึงแล้วเอ้ย ความร้อน นะครับ คนไปครับ โอเคได้ที่ละนะครับหรือเปล่าวะมั่วนะผมมั่วผมไม่รู้จริงหรอกว่ามันได้หรือเปล่าเพราะเราต้องชิมนะครับ ร้อนแน่เลย อือหือ ร้อนจี เบาอีกไม่ได้ครับ ตอนนี้เป็นยี่สิบองศาอยู่ ร้อนแม่งร้อนใช่ไหม อือหือดุดุดุ เมื่อกี้มันกระเด็นเกือบโดนขาหลบทันนะมูฟเมนต์นะแหม โอเคครับ เดี๋ยวละเดี๋ยวผมสต็อปแป๊บนึงเดี๋ยวยกหม้อก่อน โอเคครับก็ขั้นตอนที่เหลือนะครับก็เห็นเศษมาม่าที่เหลือนี่ไหมครับทำยังไงครับ บี้ครับบี้ใส่ พลัง แม่งโคตรเจ็บอะ มาม่าแม่ง ทิ่มนิ้ว กูใช้มือซ้ายด้วย โอ้ย นะครับแล้วก็ใช้นี่ ถ้าเห็นเครื่องเปิดอยู่เพราะว่าให้มันระบายความร้อนเนี่ยพัดลมที่ระบายความร้อนเนี่ยกำลังทำงานอยู่ผมเลยไม่อยากปิดมันอ่ะตอนนี้ มันหยุดทำงานแล้วผมดึงปลั๊กก่อนชักปลั๊กชักปลั๊กอ่า ชักออกมาโอเคไว้ที่เดิม <laughs> แล้วก็ อืม แม่งหกใส่ที่จับอีก อ่ะ จืบ อันนี้กินอันนี้จริงๆ <laughs> ข้าวที่เหลือนะครับเมื่อกี้ครับที่เอาใส่ลงไปอ่ะคือมันสำหรับกินได้แค่คนเดียวนะครับ แต่นี่ผมเอามาประยุกต์กินได้สามคนเลยก็ว่าได้นะครับ ปิดฝาครับ กินมื้อต่อไปครับ <laughs> โอเคแล้วก็เอา บีบต่อ โอ้ยเจ็บอะ มันเจ็บอะค่อยไปบีบในถุงแล้วกันเอาใส่ถุงไป ใส่ถุงไป โอเคแล้วก็ไอ้ที่เหลือนี่เอาไปทำอะไรครับไม่ต้องสงสัยครับ เดี๋ยวใส่มันเงียบเทครับ โรยหน้าโรยหน้าอย่างเงี้ยนะ อาจอาจจะมองไม่เห็นนะเพราะว่ากล้องมันกากนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงพักกล้องก่อนเดี๋ยวขอบีบมาม่าแหมเอาละครับสวัสดีครับ เสร็จแล้วนะโอเคยกไปเสิร์ฟครับ ถ้าถามว่าเสิร์ฟใครกินเองครับเสิร์ฟให้ตัวเอง โต๊ะเคลียร์โต๊ะกันครับ เออแม่งร้อนใช่ไหม โอเค แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมขอเตรียม แป๊บนึงครับ แหมแล้วครับตอนนี้เราก็พร้อมที่จะแดกแล้วนะครับ อย่างแรกที่ต้องทำคือคนครับ โอ้น่ากินนะ เรื่องนี้ฝีมือกูเหรอเนี่ย <laughs> สุดยอด เป็นการทำอาหารครั้งแรกของผมนะครับ บอกได้คำนี้ว่าสุดยอดนะครับ ลองชิมครับ แม่งร้อนเนี่ยเลยโอ้โหแม่งร้อนจริง ยังยังไม่กินนะเมื่อกี้ เมื่อกี้แค่ลิ้นแตะเฉย อืมแป๊บหนึ่ง โอ้ย จะถ่ายไงวะ ถ่ายไงนั่น อืม อร่อย บอกเขาได้คำเดียวว่าโคตรอร่อยครับ ต้องไปฝึกทำดูนะครับ นี่เป็นการทำอาหารครั้งแรกนะครับ ก็ อร่อยอ่ะแหมฝีมือเราสักอย่างแล้วเธอ กินนะไป อืมน้องงอ โอ้ยลวกลิ้น โอเคครับก็จบไปเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ